ยายวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มาเอากล้วยในสวนจ้า
อันนี้กล้วยอะไรคะคุณยาย
วันนี้มาเอากล้วยจ้ากำลังเอาหญ้าออกจาก กล้วยหอมทองค่ะ หญ้าเยอะแยะเลยค่ะ ถอนหญ้าออกให้กล้วยก่อนนะคะ กล้วยหอมทองกำลังเป็นหน่อ กล้วยหอมทองกำลังโต
อันนี้เราปลูก ปลูกตอนไหน เดือนที่แล้วไหม
ปลูกเดือนที่แล้วค่ะ
ปลูกเดือนที่แล้ว
กล้วยหอมทองกำลังเป็นหน่อ
ว่า แดดร้อนมาก แมงมันมากินอันนี้อีกแล้วอะ
ฮะ ยังก่อน เดี๋ยวไปซ่องดูกัน โอ้เขียนนั่นแก่ยังซอย
ยัง
นั่น
ยังพอตั้งแต่อันนั้นแหละ
เออเออเดี๋ยวปีใหม่เรามาเอาสองเครือนี้ สิ้นเดือนพอดีละ
กล้วยงามมาก นี่มะม่วง
มันย้อนไปทางบ้านก็เห็นแต่เชียย้อนลงไป
วันนี้เราพาเยสุมาด้วยนะคะทุกคน
ดอกกล้วยเยอะแยะเลยนะเห็นไหม
เห็นอยู่เห็นเสืออยู่สวยสุด
ไถเจ้าเบิ่งอยู่ไถ
ตอนมึง เดี๋ยวตัดไป
แกยัง
แกละมั้งไว้ใหญ่ๆ
แล้วไปให้ตองย้ายได้ย้ายอย่าตองน้ำเล่นนั่น นี่ค่ะ
โอ้ยตัดเอาเลยป้าถูกเต็ม
ตัดเงาๆเขาเปียงหาเอาก้านดีๆพุ่นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซอยลงซอยลงมาเป็น เดี๋ยวเจ้าเหยียบเกี่ยวได้ไหนเนี่ยสุ
ไปเอาไปไว้ก็เห็นอยู่ มันเกิดเหตุว่ามันกัดหัวนะ
เต็มเลยค่ะ
ให้เขานับให้แล้วจะไปฟันมันลงมันแทงไป มันแทงจะไปฟันลงให้เขาหับยาก่อน
เดี๋ยวมาปีใหม่ได้อีกสามสี่เดือนเจ้ามาเมื่อใดบ้าเนี่ยขามา
โอ้ยยังไม่เมื่อดอกยายแจ๋
นี่มะม่วงเป็นดอกแล้วพลอย
ไหน
นู่น
ดอกแค่นั้นเอง
นู่น อันนี้ก็ยังไม่แก่
หุยออกเยอะอยู่นะ มะม่วงเรา แต่ฝั่งบ้านเขาหมดเลย
กำลังออกมันกำลังออกดอก
ฝั่งทางนี้หมดเลย ฝั่งนู้นไม่ติด
กำลังออกดอก
อันนี้มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะทุกคน
อันนี้ก็ปีใหม่นั่นแหละเครือเนี่ย เนี่ย
รอดูกันนะคะ ว่ามะม่วงต้นนี้
ปีหอยมาบ้านเขาปีใหม่สุดละ
จะออกเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้หรือว่ามะม่วงแก้วขมิ้น
หรือหรือมันแก่แล้ววะ
มันหันหมุนนั่นเอาไว้
จ๊ะ
มันหันหมุนบ่ซ้อมนะ
นั่นแหละก็ถูกต้องเหมือนนะ
เฮ็ดแล้วมันกับหมุนนั่นเก่า
ใช่ใช่
เนี่ย
อ๋อเกลียวมันหลวมแล้ว
เออ นอดมันหัน
เนี่ยอีอีอีปีใหม่พอดีแหละเนาะเครือนี้เนาะไอ้สุกจะมาเบิ่งด้วยเนี่ย
ไหน
หรือว่ามันแก่แล้ววะ
แก่แล้ว
โอ้ยปีใหม่พอดีละ
เออปีใหม่พอดีละ
เดือนกว่านึง
อืมอีกเดือนเดียว
เออ
วันที่สิบ
มาวันที่สามมาเอาเนี่ย
เออ
วันที่สามเคยมา
แล้วกลับวันที่สามติ
เออ วันที่สาม เนาะยังถอดยอดถอดดอกออกท้ายกันเลย
ไหนแต่ฝั่งนู้นมันติดเยอะ
นี่ไง เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยกำลังถอดออกเนี่ยเห็นไหม
เออ มันกำลังติด
เออกำลังถอดดอกออก ก็เป็นไล่ๆกันมานั่นแหละ
แก้วขมิ้นหนูไม่เห็นติดเลย มะนาว กล้วย มีแต่ฝุ่นยาย
ไอ้พลอยจำไว้นะเครือทางบ้านเขามีเครือหนึ่งนะปีใหม่จะเอาได้ เครือมีขโมยมาเอา เนี่ยกำลังออกดอกดอกเห็นไหมนั่น
ตรงไหน
นั่นนะ เนี่ยเป็นติปุติปิเห็นไหม
อ๋อ อันนั้นเหรอ
เออนั่นแหละ
มันไม่ใช่ยอดมันเหรอ
อืมกำลังออกดอกจ้า
เหรอ แต่มันไม่เท่าครั้ง
ตุปุตุปิ
ครั้งที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วเยอะ
เหยียบจอมปลวก เอ้ยจอมปลวกเอ้ยไปอยู่ หมองคนไปอยู่บนเด้อ
ไม่ครั้งที่แล้วก็ทำตรงนี้แหละ เฮ้ย เอาไปทำปุ๋ย
เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยไปอยู่หมองคนไปอยู่บ่ เอาคนเด้อ
ทำไมต้นมันเอียงๆใหญ่
ต้นอะไร
เนี่ยมะม่วง
จะเป็นรูหัวมันเหรอ
มันหนอกหาแซงเหรอ
ตะไคร้ตะไคร้มาหักเอา
เดี๋ยวสิ
ตะไคร้หมดกินละ เอามีดมาไปเอามีดมา
เดี๋ยวสิ
นี่ นี่ก็แก่แล้วเนี่ยยายทุก
อะไรก็ที่นั่งเอาโน่นอะไรก็แก้กันเอาไปลาย
เนี่ย ตึงตึงมันกินบ่ทันแล้วพูดอะไรอีกอ่ะโอ้ย ขายใครวะ น้อยมันมากว่าได้เห็นมาเอากล้วยไปกิน
เอาแบ่งที่ทำงานด้วย
เออแต่เขาก็ลง ไปแบ่งเก็บวันนั้นก็ได้เนี่ย
ไปแล้วนะคะทุกคน เราจะช่วยเขาทำสวนก่อนตัดใบกล้วย ไปแล้วค่ะ
ฮะ อันนี้ก็ปีใหม่หมดแล้วเนี่ย
แม่หันมาหน่อยแม่ ชี้ตรงกล้วยหันมาหน่อยแม่ หันมาหน่อย ทางนี้ทางนี้หันมาก่อน
นี่จ้ากล้วยแก่อยู่นี่จ้า
แป๊บหนึ่งจ้ะแป๊บหนึ่ง โอ้โห
นี่จ้า บอกเอาเครือมันออกก่อนเลยว่ามีดตั้งไหนบุ
เที่ยวให้แอบ เดี๋ยว ระวังนะ
สุกห่อไปตองไปเอา ขนมกล้วยพอดีเลย เอาไปตองไปหลายๆเพชรต้มกล้วย
ท่านต้มต้มโดนอะไรก็ได้
กินหลายก็ได้ต้มก็ได้
วัน ตากันมากมากได้ยายแป๋ว
ป้าสุกให้หนูเกี่ยวลงให้ไหม
เออเจ้าก็ห้อยแล้วกินว่ะ
ให้หนูเกี่ยวลงให้ไหมป้าสุก
ฮะ
ป้าสุกไปตัดอันนั้นเดี๋ยวหนูเกี่ยวลงให้
อ่า